สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับเป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้เรามาเจอกันตรงนี้นะครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางเพจของ 3plus News เราเจอกันได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook วันนี้ครับก็คงจะต้องเก็บตกควันหลงจากเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกรอบ 2 นัดที่ 2 ของทีมชาติไทยเราในโซนเอเชียเนี่ยนะครับ 6 วันก่อนเราแพ้จีนคาบ้าน1-2 เมื่อวานนี้เป้าหมายเดียวของเราคือต้องบุกไปชนะสิงคโปร์ให้ได้เราทำได้ตามเป้าหมายครับ3-1 วันนี้ขุนพลนักเตะช้างศึกเดินทางกลับจากสิงคโปร์มาถึงเมืองไทยเราแล้วนะครับแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือมาโน่ โพลกิ้งครับกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้คือการเป็นเฮดโค้ชนัดสุดท้ายของเขาในการคุมทีมชาติไทยเพราะว่าเมื่อช่วงประมาณ3 โมงกว่าๆ 4 โมงนี่เองนะครับที่ผ่านมาก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าทีมชาติไทยก็เรียกว่าแยกย้าย กับมาโน่ โพลกิ้งแล้วก็แต่งตั้งมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยในวันนี้แล้วครับ โดยมาดามแป้งครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ประกาศอย่างเป็นทางการครับแยกทางกับมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนหลังจากผลงานใน รอบคัดเลือกของฟุตบอลโลก2นัดแรกไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็คือที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็คือนัดแรกเมื่อพฤหัสบดีที่แล้วที่เราแพ้จีนคาบ้านนั่นเองครับ พร้อมกันนั้นก็แต่งตั้งมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยแหละครับคนกลางในจอภาพเนี่ยนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นในวัย 56 ปีทำหน้าที่แทนมาโน่ โพลกิ้งทันทีครับแต่แน่นอนว่าเขาก็จะนำทีมชาติไทยลงสนามนัดแรกสุดก็น่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นประเทศของเขาเองนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่มีกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วโดยมาดามแป้งบอกว่าการแข่งขัน2นัดที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนคาดหวังไว้มากครับแต่ในเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้โดยเฉพาะนัดแรกที่เราเปิดบ้านแพ้จีนที่ราชมังคลากีฬาสถานพฤหัสบดีที่แล้ว1-2 ตนจึงได้แจ้งกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลให้รับทราบและมีการพูดคุยกับโค้ชมาโน่ซึ่งคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากขึ้นยามที่จะต้องเจอกับทีมในระดับเอเชียเพราะว่ามาโน่ในช่วง2ปีที่มาคุมทีมชาติไทยเนี่ยแม้ว่าเขาจะนำทีมชาติไทยได้แชมป์อาเซียนใน2ครั้งหลังสุดติดต่อกันมานะครับแต่ก็จะเห็นได้ว่าถ้าจะยกระดับไปสู้กับทีมในระดับทวีปเอเชียเราก็ยัง เป็นรองอยู่เยอะครับ มาดามแป้งบอกต่อว่าในฐานะผู้จัดการทีมต้องขอขอบคุณโค้ชมาโน่รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชที่ทุ่มเทและมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ตลอดช่วง2ปีที่ผ่านมานอกจากนั้นมาดามแป้งยังยืนยันว่าตนเองไม่เคยเข้าไปแทรกแซงการทำหน้าที่ของผู้ฝึกสอนในด้านเทคนิคฟุตบอลทั้งในเรื่องแผนการเล่นหรือการจัดตัวผู้เล่นแต่อย่างใด สำหรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทย มาซาทาดะอิชิอิที่เป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้นะครับพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชส่วนตัวก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทนมาโน่ โพลกิ้งทันทีเพราะด้วยเงื่อนไขเวลาที่จำกัดครับก่อนที่จะถึงฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จะเป็นเจ้าภาพเราก็จะแข่งขันในช่วงเดือนมกราคมต้นปีหน้านะครับจากนั้นก็จะเป็นเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกที่เหลืออีก 4 นัดตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป มาดามแป้งก็บอกว่าเราต้องเลือกโค้ชที่เรารู้จักคุ้นเคยและมีข้อมูลผู้เล่นทีมชาติไทยมากที่สุดรวมถึงโค้ชอิชิยังมีประสบการณ์และผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ในระดับเจลีกของญี่ปุ่นไทยลีกของเมืองไทยเรารวมถึงบนเวทีฟุตบอลระดับชิงแชมป์สโมสรโลกด้วยเชื่อว่าโค้ชอิชิอิคือบุคคลที่เหมาะสมที่สุด ย้อนไปดูเกมที่ National Stadium ของสิงคโปร์เมื่อวานนี้สักนิดครับ
บอลทุ่มเข้ามาเอกนิตตวัฒน์แล้วก็สุภโชค
ไทยเราลงสนามในชุดน้ำเงิน ก็ขึ้นนำตั้งแต่ 5 นาทีแรกจากลูกยิงลูกนี้แหละครับของสุภโชคสารชาติหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้งนะครับแต่
เหมือนจะไม่ค่อยดีดูจังหวะทุ่มก่อนครับ โอ้ดูเอกนิต
ยังไม่สามารถเพิ่ม
โอ้จังหวะกระดกมาครับ
เติมลูก 2 มาได้ครับจนกระทั่งเรามาพลาดเข้า 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยครับในจังหวะที่
ต่อไปแล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้อนุวายิงโอ้โห 1-1 ครับ
สิงคโปร์มีโอกาสยิงเจาะจะครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็
โอ้โหเป็นทางชาวาวานูอาครับทำประตูตีเสมอให้กับสิงคโปร์มาที่ธีรศิลป์
เป็นประตูไปครับจากตัวสำรองที่โค้ชชาวญี่ปุ่นของสิงคโปร์นี้ รีบส่ง แนวรุกลงมาเสริมนะครับคืออานุอาก็ยิงได้
พลิกได้สวยธีรศิลป์ไหลเข้าช่องมาจังหวะนี้สุพนัทเหมือนตา
แต่เข้าสู่ครึ่งหลังการเปลี่ยนตัวของโค้ชมาโน่ก็ต้องถือว่าทำได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่ง
โอ้โห 2-1 นาทีที่
มุ้ยเทรศิลป์แดงดาลงสนามไป
66 เป็นการแอสซิสต์
มุ้ยได้บอลหนแรกจับบอลพลิกกลับตัว
จังหวะแรกเลยนะครับของธีรศิลป์ที่สัมผัสบอล
นะครับ
360 องศา
หมุนมาหายเลยครับแล้วดูมันมีช่องครับ
ไหลบอลทะลุขึ้นหน้านิ่มๆให้ สุพนัทเหมือนตาหลุดเข้าไปยิง 2-1 ลูก
ที่ตัวเซนเตอร์ของสิงคโปร์
มีเติมไหม
นี้นะครับแม้ว่ามุมแคบแต่ก็กดเต็มๆและนี่ครับก่อนหมดเวลา
ธีรศิลป์เปิดมาเอาครับ สุพนัท
ไม่ถึง 5 นาทีสุดท้ายนะครับมุ้ยก็ยังเป็นทีเด็ดอีกครั้งนะครับ
ใช้จังหวะหลอกของเพื่อนแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
ก็ เปิดบอลไหลไปให้
3-1 ครับนาทีที่ 87
สุพนัทยิงลูกที่ 2 ของตัวเขาได้ก็เป็นประตูย้ำชัยชนะ
ยิง
โดยเด็ดขาดให้ไทยครับ 3-1 จริงๆในช่วงทดเวลา 90+5 เนี่ย
แรงแล้วก็ ธีราทรเปิดมาเอาครับแล้วสุพนัทมองสุพนัท
สุพนัท เกือบจะได้เป็นแฮตทริกฮีโร่ลูกนี้นะครับเนี่ยครับ
ลากไปสุพนัทเลือกใครสุพนัทไหลต่อมาดูจะให้มายิง
คือถ้าเขามีแรงและกระชากเข้าไป คือลูกนี้บอกตามตรงถ้าเลือกยิงเอง
แต่ว่าโดนคูบ้านะครับ
ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับแต่กลาย
ไป
ธีรทรครับให้มาไม่รับได้นอนครับ
เป็นว่าเราจะเห็นได้ว่าเขา เหมือนกับ
ตาในแดนตัวเองแล้วดูหลุดมาเลยครับ
แรงอาจจะเหลือไม่เต็มร้อยแล้วก็
โอ้แล้วดูหลุดมาครับ
ไปแบบช้าๆนิดนึงเหลือบมองจะมีใครตามมาข้างหลังทันหรือเปล่าแล้วพอจะไหลให้บดินทร์ผาลาก็กลายเป็น
นัดเหมือนตาครับนาที 66แล้วก็
แรงไปนิดหนึ่งไทยเราก็เลยไม่ได้ลูกที่ 4 ที่สำคัญคือตัวเขาเองก็ชวดโอกาสที่จะเป็นแฮตทริกฮีโร่ไปด้วยนะครับแต่ถึงอะไรก็ตามครับก็
87ครับจบเกม ทีมชาติไทยบุกเอาชนะทีมชาติ
เป็นผลงาน 2 ประตูที่สวยงามของเขานะครับเจ้าตัวบอกหลังเกมว่าอยากเอาชัวร์ครับก็จะ
นิตวัฒน์แล้วก็สุภโชคโอ้โห 1-0 เลยครับสุภโชคสารชาติครับนาทีที่
เลือกที่จะส่งให้เพื่อนขณะที่แฟนบอลบอกว่าจังหวะนี้
5 ทีมชาติไทยออกนำไปแล้ว
น่าจะยิงเองนะครับยิงเองก็ไม่มีใครหาว่าใจแคบหรอกครับกลายเป็นว่าใจกว้างไปนิดหนึ่งนะครับเราก็เลย
เหมือนจะไม่ค่อยดีดูจังหวะทุ่มก่อนครับ โอ้ดูเอกนิต โอ้จังหวะกระดกมาครับ
ไม่ได้ประตูที่ 4 ตัวเขาก็เลยชวดการเป็นแฮตทริกฮีโร่นั่นเอง
ตัวเปิดมาให้อิวฮาน คนเดียว
จบเกมไทยบุกชนะสิงคโปร์ได้ 3-1 ครับก็ขึ้นไปอยู่อันดับ
ไหลบอลต่อไป แล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้อนุวายิงโอ้โห 1-1 ครับ
2 ของกลุ่ม C นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันอีกคู่หนึ่งครับเกาหลีใต้บุกไปถล่มจีน 3-0 ซอนฮมินทำ2ประตูตั้งแต่ในครึ่งแรกเลยนะครับก็เท่ากับว่า 2 นัดในเกาหลีใต้ ชนะสิงคโปร์ 5-0 ยิงจีนอีก 3-0 ยิงไป 8 ลูกยังไม่เสียประตูเลยและซอนฮมินก็ทำประตูทั้ง 2 นัด 2 นัดนี่ทำไป 3 ประตูแล้วนะครับสำหรับซุปตากัปตันทีมเกาหลีใต้ในเวลานี้ซอนฮมินส่วนไทยเราก็ขยับไปมี 3 คะแนนแรกครับตอนนี้ก็มี 3 แต้มเท่ากับจีนประตูได้เสียเราดีกว่าด้วยนะครับเราก็เลยอยู่อันดับ 2 โดยงานหนักของไทยรออยู่ในปีหน้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับในเดือนมีนาคม 2 นัดต่อเนื่องครับ 21 มีนาคมเราต้องไปเยือนเกาหลีใต้ก่อนจากนั้น 26 มีนาคมอีก 5 วันถัดมาเกาหลีใต้ก็จะมาเยือนเราบ้างนะครับนั่นเป็น 2 นัดที่เราก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดก็จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือของอิชิอิด้วยเหมือนกันนะครับ และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทัพนักเตะช้างศึกครับเดินทางจากสิงคโปร์มาไทยก็ระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆเท่านั้นนะครับกลับมาถึงประเทศไทยเราแล้วครับโดยนักเตะที่ไปค้าแข้งต่างแดนก็แยกย้ายกันกลับไปยังต้นสังกัดของตนเองไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติ2ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเจลีกของญี่ปุ่นสุพนัทเหมือนตาที่เล่นอยู่กับโอเอชลูวันในเบลเยียมและเอเลสดอลเลาะที่อยู่กับบาหลียูไนเต็ดก็กลับอินโดนีเซียไปส่วนคนอื่นๆก็กลับสโมสรต้นสังกัดของตนเองครับเตรียมที่จะ ลงสนามในไทยลีกกันต่อเลยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมไปถึงวันจันทร์ต้นสัปดาห์หน้าสำหรับทีมชาติไทยก็จะมารวมตัวกันอีกครั้งในช่วงปลายปี ก็จะเป็นการประเดิมงาน คุมทีมชาติไทยของกุนซือคนใหม่อย่างมาซาทาดะอิชิอิอย่างเป็นทางการคุมทีมเตะอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่บ้านเกิดของเขาครับเพราะว่าญี่ปุ่นส่งเทียบเชิญไทยเรามาให้ไปเตะฉลองปีใหม่ ที่บ้านเขาในวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2024 จากนั้นครับก็จะเป็นศึกชิงแชมป์เอเชียก็คือเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์โดยไทยเราจะลงสนามนัดแรกเจอกับคีร์กิสถานในวันที่ 16 มกราคมนะครับ พูดถึงมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็ในสมัยเป็นนักเตะโอเคเขาอาจจะไม่ได้เคย เล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น ในสมัยเป็นนักเตะเนี่ยเขาเป็นนักเตะมิดฟิลด์นะครับแต่ดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดาครับสมัยที่เขาโด่งดังในสมัยเป็นนักเตะอยู่กับคาชิมะแอนท์เลอร์เนี่ยเขาก็เคยอยู่ในทีมคาชิมะแอนท์เลอร์ในทีมที่ได้แชมป์เจลีกเมื่อปี 1996 จากนั้นปีถัดมา 1997 ก็ยังได้แชมป์เจลีกคัพฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นรวมถึงเอ็มเพอเรอร์สคัพด้วยและหลังจากนั้นอีก 20 ปีครับเขามาเป็นกุนซือของคาชิมะแอนท์เลอร์ ทีมที่สมัยเขาเป็นนักเตะก็เคยได้แชมป์เจลีกมาแล้วเขาก็นำคาชิมะแอนท์เลอร์เนี่ยเป็นแชมป์เจลีกเมื่อปี 2016 รวมถึงก็ได้แชมป์เจลีกคัพแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพนะครับนั่นเป็นผลงานเขาตอนที่อยู่กับคาชิมะแอนท์เลอร์และ 2 ฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมาในไทยลีกคือฤดูกาล 2021-2022 และก็ฤดูกาลที่แล้ว 2022-2023 อิชิคนนี้แหละครับก็ถือว่าเป็น กุนซือประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังไทยนะครับเป็นกุนซือคนแรกที่สามารถนำทีมได้ทริปเปิลแชมป์เพราะว่าปี 2 ฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ทั้งแชมป์ไทยลีกแชมป์เอฟเอคัพแชมป์ลีกคัพเป็นทริปเปิลแชมป์2ฤดูกาลติดต่อกันเลยนะครับและตอนนี้วันนี้ครับเขามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยเราแล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่ฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่ยุโรปกันบ้างนะครับ เมื่อคืนนี้ครับโครเอเชียก็เป็นชาติที่ 20 จากรอบคัดเลือกนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเตรียมจะไปเล่นที่เยอรมนีกลางปีหน้าแล้วครับจากการเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เมเนียได้1-0 ก็เป็นอันดับ 2 ในกลุ่ม D ครับโดยทีมตามหมากรุกโครเอเชียได้ประตูขึ้นนำและเป็นประตูชัยนาที 43 จากลูกโหม่งของอันเต้บูดิเมียกองหน้าจากสโมสรโอซาซูนาโครเอเชียคว้า 3 แต้มสำคัญครับมันทำให้พวกเขาจบอันดับ 2 ของกลุ่มดีตามหลังตุรกีเข้ารอบสุดท้ายโดยลงสนาม 8 นัดมี 16 คะแนนในขณะที่เวลส์ครับในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อคืนก็ทำได้เพียงแค่เสมอตุรกีหลังจากออกนำก่อนนะครับแล้วก็โดนตุรกีที่เป็นแชมป์กลุ่มตามตีเสมอได้ส่งผลให้เวลส์ครับจบอันดับ 3 แล้วก็ต้องไปลุ้นต่อในการเล่นรอบเพลย์ออฟการผ่านเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้ส่งผลให้โครเอเชียทีมที่ได้อันดับ 3 จากฟุตบอลโลกปลายปีที่ผ่านมาที่กาตาร์นะครับก็รักษาสถิติผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้ทุกครั้งนับตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมา เท่ากับว่าตอนนี้ครับฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกแข่งจบครบทุกกลุ่มแล้วนะครับโดยได้ทีมเข้ารอบสุดท้ายทั้งหมด 21 ทีมรวมเจ้าภาพเยอรมนีที่ตอน ก่อนหน้านี้ในปี 2023 ผลงานไม่ดีก็มีการปลดเปลี่ยนกุนซือไปผลงานกระเตื้องขึ้นมาหน่อยแต่กลายเป็นเยอรมนี 2 นัดหลังสุดในเกมอุ่นเครื่องนี่แพ้ไป 2 นัดติดอีกแล้วนะครับเนี่ยแพ้ตุรกีและล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้ออสเตรียไปอีก0-2นะครับแหมเจ้าภาพนี่ผลงานในการเตรียมทีมไม่ดีอะไรเลยนะครับส่วนอีก 3 ทีมที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นในยูโร 2024 รอบสุดท้ายกลางปีหน้าต้องรอลุ้นกันในรอบเพลย์ออฟซึ่งจะเตะกันในเดือนมีนาคมของปีหน้าครับ และทั้ง 21 ทีมที่ตอนนี้แน่นอนว่าจะได้เล่นที่เยอรมนีก็ถูกจัดให้อยู่ตามโถต่างๆนะครับเราได้รายงานไปแล้วนะครับว่ามีทีมที่เป็นทีมวางทั้งหมด 6 ทีมเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเจ้าภาพเยอรมนีโปรตุเกสฝรั่งเศสสเปนเบลเยียมและอังกฤษ 6 ชาตินี้ก็อยู่ในโถที่ 1 ครับโถ2เนี่ยมีฮังการีตุรกีโรมาเนียเดนมาร์กแอลบาเนียและออสเตรีย ส่วนโถ 3 ก็มีเนเธอร์แลนด์สกอตแลนด์โครเอเชียสโลเวเนียสโลวาเกียสาธารณรัฐเช็ก โถ 4 มีแชมป์เก่าอิตาลีครับก็เรียกว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนกว่าจะได้เข้ารอบนี้ก็ต้องลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายอยู่เหมือนกันนะครับอิตาลีแชมป์จากยูโร 2020 ก็อยู่ในโถ 4 ครับร่วมกับเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์และผู้ชนะของรอบเพลย์ออฟในกลุ่ม A ผู้ชนะรอบเพลย์ออฟกลุ่ม B และผู้ชนะรอบเพลย์ออฟกลุ่ม C พวกนี้ก็จะอยู่ในโถ 4 ครับ โดยการจับสลากแบ่งกลุ่มยูโร 2024 รอบสุดท้ายจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนะครับตอนนี้ก็จริงๆเดี๋ยวเขาก็ เกือบจะได้ 12 ทีมที่จะมีการประกบออกมาตอนนี้เขามีแบ่งออกมาแล้วนะครับว่าใน 12 ชาติที่ต้องเล่นเพลย์ออฟเนี่ย มีอยู่ในกลุ่ม A กลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม C 3 กลุ่ม ซึ่งทีมที่เป็นแชมป์ในการเพลย์ออฟ 3 กลุ่มก็จะได้เข้ารอบสุดท้าย ซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยไม่มีนอร์เวย์รวมอยู่ใน 12 ทีมที่จะได้สิทธิ์เล่นเพลย์ออฟด้วย สวีเดนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับก็เท่ากับว่ายูโร 2024 รอบสุดท้าย ก็จะไม่มีดาวดังอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์สุดยอดกองหน้าของทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้รวมถึงมาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันทีมอาร์เซนอลและก็วิกตอร์ ลินเดเลฟของแมนยูเต็ดที่เป็นกัปตันทีมชาติสวีเดน นอกจากนั้นก็ยังไม่มีเดยัน คูลูเซฟสกี้กองหน้าตัวสำคัญของสเปอร์ที่ก็เป็นนักเตะทีมชาติสวีเดนเช่นกันอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าของนิโคโซนี่ก็อยู่กับทีมชาติสวีเดนเหมือนกันนะครับอีวาน เฟอร์กูสันจากไบรตันและจอห์นนี่ อีแวนส์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากทีมชาตินอร์เวย์สวีเดนรวมถึงไอร์แลนด์ไม่ได้เล่นรอบเพลย์ออฟทั้ง 3 ชาตินี้ครับ จากยูโร 2024 ไปกันที่ผลฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้แต่กันมาตรงกับบ้านเราช่วงเช้าของวันนี้นะครับ บิ๊กแมตช์เลยครับ ซูเปอร์บิ๊กแมตช์อีกต่างหากอาร์เจนตินาทีมฟ้าขาวแชมป์โลกชาติล่าสุดครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เสียรังวัดไปหน่อยนะครับเล่นในบ้านแพ้อุรุกวัย 0-2 แต่บราซิลเนี่ยหลังจากเดือนที่แล้วก็แพ้อุรุกวัย 0-2 ไปก่อนแล้วและสัปดาห์ที่แล้วก็บุกไปแพ้โครเอเชีย 1-2 บราซิลที่เหลือ 10 คนในช่วงท้ายเกมก็แพ้คารังของตนเองก็เท่ากับบราซิลในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก 3 นัดติดต่อกันหลังสุดเนี่ยนะครับพวกเขาแพ้รวดเลยครับทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาได้ประตูขึ้นนำและเป็นประตูชัยจากลูกโหม่งของกองหลังจอมเก่านิโคลัสโอตาเมนดี้ในนาที 63 อาร์เจนตินาตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับลงสนามไปแล้ว 6 นัดชนะ 5 แพ้ 1 มี 15 คะแนนส่วนบราซิลจากตอนแรกก็เรียกว่าอยู่ใน หัวตารางนะครับเล่นไปเล่นมาพอแพ้นับ 1 นับ 2 มาจนถึงนับ 3 แพ้ 3 นัดรวดเนี่ยหล่นไปเรื่อยๆจนหล่นไปอยู่ถือว่าเป็นครึ่งล่างของตารางก็ได้นะครับเพราะมีทั้งหมด 10 ชาติตอนนี้บราซิลหล่นไปอยู่อันดับ 6 แล้วครับหลังจาก 2 นัดแรกชนะรวดนัดที่ 3 เสมอนัดที่ 4 5 6 แพ้รวดก็เลยแพ้ไปแล้วถึง 3 นัดจาก 6 นัดแรกมีเพียงแค่ 7 คะแนนยังดีที่โควต้าของอเมริกาใต้ที่จะไปเล่นในฟุตบอลโลก 2026 เนี่ยเพิ่มจาก 4+1 เป็น 6+1 เพราะว่าฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในปี 2026 จะเป็นครั้งแรกที่เพิ่มจำนวนชาติจาก 32 ชาติเป็น 48 ชาติ โควต้าหลายๆทวีปก็เลยได้เยอะขึ้นก็ไทยเราก็ได้ลุ้นนะครับเพราะว่าโควต้าทวีปเอเชียก็เพิ่มจาก 4+1 เป็น 8+1 แต่เราต้องเอาตัวรอดผ่านรอบคัดเลือกรอบ 2 ให้ได้ก่อนในปีหน้านะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแต่พูดถึงบราซิลกับอาร์เจนตินาเนี่ยจริงๆเนี่ยเริ่มเกมตรงเวลากับบ้านเรา 7:30 นแต่กว่าจะได้เล่นคือ 8 โมงเพราะว่าบนอัฒจันทร์โอ้โหมีการตะลุมบอลกันวุ่นวายไปหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความสงบต้องขึ้นไปปราบปรามนะครับแล้วก็มีแฟนของ ทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินานี่เลือดอาบกันไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับก่อนแข่งนี้ก็วุ่นชลมุนวุ่นวายนักเตะอาร์เจนตินาเลโอเนลเมสซี่ก็ยังออกมาพูดว่าแบบเขามองไปบนอัฒจันทร์แล้วเป็นภาพที่เขารู้สึกหดหู่เหลือเกินนะครับเพราะว่าก็เหมือนกับแบบว่าเพื่อนร่วมชาติเขาแฟนบอลอาร์เจนตินาเนี่ยก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไประงับเหตุก็เรียกว่าจัดการจัดหนักทำนองนั้นนะครับทำให้เกมเนี่ยต้อง เลื่อนไปถึงจริงๆเกมใกล้ใจเลื่อนแล้วนะตอนที่มีเรื่องราวเนี่ยคือตอนที่มีการบรรเลงเพลงชาติของทั้งสองชาติแล้วก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาปุ๊บหลังจากนั้นก็เลยยังไม่ได้เล่นต้องเลื่อนไป27นาทีคือเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้เล่นมารู้ผลบ้านเราก็ช่วงสายมาตอน10โมงเนี่ยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของฟุตบอลครับคราวนี้เรามาปิดท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะวันนี้ที่การแข่งขันคูโบต้าพันแกร่ง 2023 เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับเป็นศึกประลองความสามารถของเกษตรกรไทยเราเลยครับหลังจากที่ขับเคี่ยวกันมาอย่างเข้มข้นจากผู้เข้าแข่งขันกว่า 1,500 คนจาก 48 สนามทั่วประเทศจนได้ 60 สุดยอดเกษตรนักขับเข้ามาแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศที่คูโบต้าฟาร์มจังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแชมป์ในรุ่น M Series ขนาด 62 แรงม้าเป็นของอธิคมตองเตจากทีม VTS Tractor จากจังหวัดตากและแชมป์ในรุ่น L Series ขนาด 50 แรงม้าเป็นของชูศักดิ์ศรีสุขจากทีมคูโบต้าเมืองตรังจากจังหวัดตรังนั่นเอง ทั้งสองคนจะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทพร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับการแข่งขันคูโบต้าพันแกร่งเกิดขึ้นเพื่อมุ่งหวังให้เกษตรกรได้ใช้ทักษะความเชี่ยวชาญในการขับแทรกเตอร์มาเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์และยังสร้างความภาคภูมิใจให้แก่อาชีพเกษตรกรของตนเองอีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยครับสวัสดีครับ